Bamiyan ประวัติความเป็นมาของพระพุทธรูปบามิยัน สะท้อนถึงประวัติศาสตร์ของชาวอัฟกานิสถาน และความทุกข์ทรมานของพระพุทธรูป ก็สะท้อนถึงความทุกข์ทรมานของชาวอัฟกานิสถานด้วย ในสมัยโบราณมีวัดพุทธหลายแห่งในเมืองบามิยัน บนภูเขาทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมือง คือพระพุทธรูปบามิยัน ซึ่งเป็นรูปปั้นหินยืนที่ใหญ่ที่สุดในโลก สูง 100 ถึง 40 ถึง 50 ฟุต และครั้งหนึ่งเคยรุ่งโรจน์ด้วยทองคำและอัญมณีที่แวววาว ในปี 2544 พระพุทธรูปบามิยันถูกกลุ่มตอลิบานระเบิด พระพุทธบามิยันเป็นพระยืนที่สูงที่สุดในโลก มีอายุมากกว่า 1,500 ปี และประสบภัยพิบัติถึง 3 ครั้งในประวัติศาสตร์ คนดังจากแวดวงวิทยาศาสตร์ วัฒนธรรม ศิลปะ และศาสนา ในหลายประเทศได้เรียกร้องอย่างแข็งขัน ถึงความสำคัญของการปกป้องมรดกทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของมนุษยชาติ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2544 พระพุทธเจ้าถูกกลุ่มตอลิบานทิ้งระเบิดอย่างโหดร้าย และการระเบิดยังคงดำเนินต่อไปเป็นเวลา 3 หรือ 4 วัน มีพระพุทธรูปบามิยันอยู่2 องค์ องค์หนึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกและอีกองค์อยู่ทางทิศตะวันตก สร้างขึ้นระหว่างพุทธศตวรรษที่ 3 ถึง 5 เรียกว่าพระพุทธรูปบามิยัน เนื่องจากแกะสลักไว้บนหน้าผา หันหน้าไปทางทิศใต้ของหน้าผาข้างๆหุบเขาบามิยัน แฟกเซียนพระภิกษุผู้มีชื่อเสียงของจีน แห่งราชวงศ์จินและส่วนแซงแห่งราชวงศ์ถัง ต่างแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้าบามยันผู้ยิ่งใหญ่ จังหวัดบามยัน เปอร์เซีย เป็นหนึ่งใน 34 จังหวัดของอัฟกานิสถาน ตั้งอยู่ในที่ราบสูงตอนกลางของอัฟกานิสถาน และมีภูมิประเทศเป็นภูเขา จังหวัดบำยันมี 8 เทศมณฑล โดยมีบำยันเป็นเมืองหลวงของจังหวัด บำยันเป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคฮาซาราจัดของอัฟกานิสถาน และเป็นเมืองหลวงทางวัฒนธรรม ของกลุ่มชาติพันธุ์หลักของภูมิภาคอย่างฮาซาราส ชื่อของจังหวัดบามิยันแปลได้ว่า ดินแดนแห่งแสงสว่าง ในสมัยโบราณ อัฟกานิสถานตอนกลางเป็นช่องทางการค้า ที่ต้องผ่านระหว่างจักรวรรดิโรมันจีนเอเชียกลางและเอเชียใต้ เนื่องจากที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ของรถม้าบนเส้นทางสายไหม Bamiyan เป็นจุดแวะพักสำหรับนักเดินทางจำนวนมาก องค์ประกอบของศิลปะกรีกและพุทธผสมผสานกันเป็นสไตล์คลาสสิก อันเป็นเอกลักษณ์ที่เรียกว่าศิลปะกรีกพุทธ จังหวัดบามิยันมีสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง รวมถึงพระพุทธรูปยักษ์ย้ายแห่งบามิยัน ซึ่งขณะนี้ถูกระเบิดโดยมีถ้ำมากกว่า 3,000 แห่ง อยู่ใกล้ๆอุทยานแห่งชาติ แบนดอมมี ดาราอาจาดาโกโกรา และเมืองโบราณสหักเป็นต้น ในช่วงสมัย Zhenguan ของราชวงศ์ถัง พระภิกษุXuanzangผู้มีชื่อเสียง ได้เดินทางไปยังภูมิภาคตะวันตก และบันทึกอาณาจักร Fanyana ไว้ในบันทึกของภูมิภาคตะวันตก ของราชวงศ์ถังของเขา อาณาจักร Fanyana เป็นคู่ของ Bamiyan ประเทศ Fanyana อยู่ห่างจากตะวันออกไปตะวันตกมากกว่า 2,000 ไมล์ และจากเหนือจรดใต้มากกว่า 300 ไมล์ อยู่ในภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ ผู้คนอาศัยอยู่ในเมืองตามหุบเขา เมืองหลวงของประเทศคือตั้งอยู่บนหน้าผาทอดยาวไปตามหุบเขา ยาว 6-7 ไมล์มีหินสูงหนุนอยู่ทางทิศเหนือ หุยเฉาพระภิกษุจากซิลลาในสมัยราชวงศ์ถัง เสด็จแสวงบุญไปยัง5ประเทศอินเดีย ตั้งแต่ปี 723 ถึง 727 พระองค์เสด็จผ่านสถานที่นี้ และทรงเรียกที่นี่ว่าอาณาจักรกัวยิน เมื่อข้าพระองค์มาถึงอาณาจักรกัวยิน กษัตริย์ก็ทรงหูซึ่งได้อยู่ในอาณาจักรหยู เขามีทหารและม้าที่แข็งแกร่งมากมายประเทศต่างๆไม่กล้ารุกราน ดินแดนแห่งนี้ผลิตแก่ม้าผ้าสักหลาดและแม้กระทั่งมะเดื่อ ในสมัยโบราณมีวัดพุทธหลายแห่งในเมืองบามิยัน บนภูเขาทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองมีพระพุทธรูปบามิยัน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปยืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกสูง 140-50 ฟุต ครั้งหนึ่งเคยรุ่งโรจน์ด้วยอัญมณีสีทองอร่าม ไม่ไกลนักจากพระยืนเป็นพระยืนทองเหลืองอีกองค์หนึ่ง จังหวัดบามิยันมีทิวทัศน์ที่สวยงามและทะเลสาบบันอีก อามีทางตะวันตกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในอัฟกานิสถาน อย่างไรก็ตามหลังจากสงครามหลายปีในช่วงปลายทศวรรษ 1990 เซลซาและชามามาก็เต็มไปด้วยรู และไม่มีเศียรของพระพุทธรูปอีกต่อไป กลุ่มตอลิบานซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธในอัฟกานิสถาน เพิกเฉยต่อการต่อต้านที่รุนแรงของสหประชาชาติและประเทศอื่นๆทั่วโลก และใช้อาวุธสงครามต่างๆ เช่นปืนใหญ่วัตถุระเบิดและเครื่องยิงจรวด เพื่อทำลายพระพุทธรูปทั้งหมดในบามิยัน รวมทั้งเซอร์ซันและชามามา ถ้ำบนกำแพงภูเขาเคยเป็นที่ซึ่งผู้นับถือศาสนาพุทธในสมัยโบราณ อาศัยและฝึกฝนตนเอง ปัจจุบันถ้ำเหล่านี้ได้กลายเป็นที่หลบภัย สำหรับครอบครัวผู้ลี้ภัยมากกว่า 600 ครอบครัว ที่สูญเสียบ้านในสงครามกลางเมือง พระพุทธรูปองค์ใหญ่ในเมืองบามิยัน ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวพุทธ เคยดึงดูดผู้นับถือศาสนาพุทธและนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ซึ่งนำผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาลมาสู่บามิยัน ปืนใหญ่สงครามได้ทำลายพระพุทธรูปของบามิยัน ทำลายอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของบามิยัน และทำลายเศรษฐกิจของบามิยัน ปัจจุบันไม่มีนักท่องเที่ยวกล้าเดินทางมาที่นี่ และไม่มีผู้ศรัทธามาสักการะ ระเบิดพระพุทธรูปบามิยันอันโด่งดังสององค์ ที่สร้างขึ้นในคริสตวรรษที่ 5 หลังจากการล่มสลายของพระพุทธเจ้า ประชาคมระหว่างประเทศ ได้พยายามฟื้นฟูพระพุทธรูปบามิยันที่พังทลายลงจากการทิ้งระเบิด ไม่ไกลจากพระพุทธรูปยืนก็มีพระพุทธรูปยืนทองเหลืองด้วย